สวัสดีครับแฟนๆช่องปั่นไซด์โค้งครับอยู่กับผมเจตปั่นไซด์โค้งเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเจอกันทุกวันแบบนี้คลิปเดียวสามความเห็นจัดไปนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ครับผมเลือกเอาเกมบุนเดสลีกาเยอรมนีเกม Friday Night นะครับเวลาตีหนึ่งครึ่งบรูเซียมึนเช่นกลักบักจะเปิดบ้านเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับกลักบักเล่นมาสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีสี่แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอชาลเก้มา สองสอง ครับสภาพทีมไม่มีลาสติลเดอร์ที่เจ็บนะครับแต่ว่าตัวหลักที่เหลืออยู่กันครบสามแนวรุกนำโดยอเล็กซานเปรียโจนัสฮอปมันข้างหน้าเป็นมาคุสตูรามเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินสองนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีแต้มเดียวนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่งหนึ่ง ครับคู่กองหน้าเป็นโดดี้ลูเกบากิโอเล่นกับวิลฟริดคองก้านะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้กลักบักเป็นต่อคือผมดูแล้วเนี่ยกลักบักเหนือกว่าแน่ครับเป็นบอลในบ้านค่อนข้างดุดันอยู่แล้วนะครับแถมแกมรุกก็อยู่กันครบสถิติในบ้านบ่งบอกอยู่แล้วนะครับดังนั้นดูแล้วผมมองว่ากลักบักมีโอกาสสูงครับที่จะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูในค่ำคืนนี้นะครับกลักบักน่าเชียร์ในคืนนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวปั่นไซโค้งท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าปั่นไซโค้งตรงนี้แบบนี้ทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันทุกวันครับดูที่หนึ่งคู่ในเรื่องมาจากลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเวลาตีสองตรงเราไปดูเกมที่เคโรโรดกันนะครับไปดูนอริชครับที่อันดับสิบหกวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางมิลวอลทีมอันดับสี่นะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับนอริชชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์มาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางมิลวอลชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางสวอนซีมาสองประตูต่อสองนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้นอริชเนี่ยคู่หน้าจะเป็นทางดานิเอลซีนานีกับทางท็อดแคทเวลนะครับส่วนทางมิลวอลจะมีทางจอชฮันนี่แมนครับชื่อน่ารักมากนะครับหน้าเป้าจะเป็นทางเบนิกอาโฟเบ้ครับก็ต้องบอกว่านอริชออกสตาร์ทซีซั่นนี้ไม่ค่อยดีนะครับสี่เกมแรกเนี่ยพวกเขาเก็บชนะได้แค่เกมเดียวแล้วเกมรับดูรั่วๆชอบกลนะครับสี่เกมแรกเนี่ยเสียประตูทุกนัดเลยครับต้องมาเจอกับมิลวอลที่ซีซั่นนี้เตรียมตัวมาค่อนข้างจะดีนะครับสี่เกมแรกเนี่ยหลุดแพ้แค่เกมเดียวทำให้อันดับเนี่ยพุ่งมาอยู่ถึงอันดับสี่นะครับและเกมรุกดูดีมีชาติตระกูลนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วภาพรวมต่างๆนานาแล้วแม้ว่ามิลวอลจะเป็นทีมเยือนแต่ผมมองว่าด้วยศักยภาพแบบนี้ความมั่นใจแบบนี้พวกเขาน่าจะยันได้ครับน่าจะสู้ได้คู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราปั่นไซโค้งด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆปั่นไซด์โค้งทุกคนนะครับผมก็จะเกิดเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในเจ๊ดำปั่นไซด์โค้งนะครับวันนี้ค่ำคืนวันศุกร์ครับเที่ยงคืนตรงฟุตบอลเดนมาร์กนะครับอันดับสิบลิงบี้ครับพบอันดับแปด เอฟ ซี โคเปนเฮเกนลิงบี้เสมอสองแพ้สามไม่ชนะใครจากห้านัดล่าสุดนะครับส่วนโคเปนเฮเกนชนะสามแพ้สองฟอร์มดีกว่าชัดเจนแถม head to head พวกเขาก็เหนือกว่าเจ้าถิ่นด้วยนะครับโคเปนเฮเกนชนะไปสามเสมอสองไม่เคยแพ้ลิงบี้มาก่อนจากห้าเกมหลังสุดนะครับตัวผู้เล่นครับลิงบี้วันนี้ครับคริสเตียนรีสแม็กซ์นุต เวสตการ์ด มาเตียส คริสเตนเซนนะครับส่วนโคเปนเฮเกนครับมีเดนิส วาฟโร เซกาแล้วก็วิกตอร์ คลาสเซนนะคู่นี้โคเปนเฮเกนบังคับชนะหนึ่งประตูพวกแกจะเสมอตัวนะถ้ายิงห่างกว่านั้นเมื่อไหร่แฟนๆปั่นไซโค้งเฮกันลั่นซื้อดำดูแล้วหนึ่งประตูกับสามแต้มยืนพื้นที่ทีมเยือนไว้ลุ้นแค่สกอร์ขาดนะครับฝากแฟนๆปั่นไซโค้งมองไปที่ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมาได้ทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยปั่นไซโค้งพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ